या फिर शॉपिंग कीजिए
ที่นี่ก็มีร้านไอศกรีมนะคะ เป็นยี่ห้อวอล บ้านเราก็มีเนาะไอศกรีมวอล
या फिर शॉपिंग कीजिए पत्ता गोभी बारह रुपए पर केजी। शॉपिंग कीजिए टमाटर आपको मिलेगा।
อันนี้ตั้งอยู่หน้าห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีเค้กขายด้วย เค้กกับไอศกรีม ของอ้วนๆ อยากจะกินไอศกรีมโคนนะคะ เลยมาสั่งกัน อันนี้จะเป็นตู้ที่มีถังไอศกรีมแช่ไว้ ร้านนี้จะกรุกระจกทั้งหมดเลยนะคะ เปิดไว้แค่ให้สั่งของแค่นี้ ในตู้ก็จะมีไอศกรีมให้เลือกหลายรสนะคะ ที่สั่งมาเป็นสตรอเบอรี่อันหนึ่ง แล้วก็ช็อกโกแลตอันหนึ่ง อันละ หกสิบ รูปีก็คือ สามสิบบาท ให้ลูกหนึ่งใหญ่ๆ
तो तुम्हारा चॉकलेट आना है। लो, क्या लोगे? ये चाहिए, ये चाहिए? What you want?
ซื้อเสร็จแล้ว ตอนนี้จะถึงตาคนกินนะคะ นางแบบก็จะกินไอศกรีม น่ะ กินของแม่อีก หนาวอะดิ เราจะไม่จัดเต็มนะคะช่วงนี้เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ กินมากเดี๋ยวอาจจะไม่สบายได้ เอาพอหายอยาก คนละลูกพอ ห้างนี้ถือว่าใหญ่สุดละ บนถนนเส้นนี้ เดี๋ยววันหลังจะพาเข้าไปข้างในนะคะ แต่ไม่รู้จะถ่ายมาได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าในตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขามักจะห้ามถ่ายวิดีโอ โคนก็กรอบดีใช้ได้นะคะ ไม่ได้นิ่ม อย่างตัวไอศกรีมก็ ยี่ห้อนี้มันก็โอเค สำหรับที่นี่นะ คือที่เมืองนี้จะไม่มีร้านไอศกรีมที่เป็นแบบ แบบบ้านเราอะแบบสเวนเซ่น บาสกินโรบิน มีนะ แต่ว่าอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองเลย ขนาดที่นี่เมืองหลวงก็ยังมีในเมืองมากกว่าเมืองหลวงอีก ก็ต้องไปไกลอีกหน่อย วันนี้เอาเบาๆแค่นี้พอ เอาไว้หน้าร้อนจัดๆ แล้วเราเข้าไปเสาะหาไอศกรีมแบรนด์กินกัน